เลิกกับแฟนเก่าไปแล้วเขาทักมานะครับคุยกับเราแบบดีๆเลยแต่พอเราตอบมันเมินแชทของเราคุณล่ะครับตกเป็นเหยื่อแล้วครับนั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะทักคุณมาจริงๆ เป็นเพราะเขาไม่ได้อยากคุยกับคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้รักคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้คิดถึงคุณจริงๆเป็นเพราะเขาไม่ได้อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณจริงๆแต่การที่แฟนเก่าทักกลับมาหาคุณแล้วคุยกับคุณแบบดีๆต่างๆเกิดจาก2ปัจจัยหลักปัจจัยที่1ครับมันทะเลาะกับคนใหม่ของมัน กับปัจจัยที่2ครับมันทักมาเช็คว่าคุณยังรอมันอยู่หรือเปล่ามันทักมาเช็คว่าคุณยังเป็นของตายของมันอยู่หรือเปล่าครับการที่แฟนเก่าทักกลับมาแล้วคุณตอบกลับไปแล้วมันดองแชทคุณเกิดจาก2สาเหตุนี้เท่านั้นครับและถ้าคุณยังเสียใจอยู่กับสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นครูคมยินดีด้วยครับเพราะคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเขาครับ และคุณจะต้องจมอยู่กับความรู้สึกของการรอคอยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาอีกนะเมื่อไหร่เขาจะทักกลับมาอีกนะเมื่อไหร่เขาจะโทรมาอีกนะเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะคุยกับเราอีกนะเมื่อไหร่เขาจะอ่านนะไอ้ต่างๆพวกนี้คุณก็ต้องเปิดแชทคอยเช็คเฮ้ยแล้วมันทำอะไรวะตอนนี้มันอยู่ที่ไหนว่ามันอยู่ยังไงว่าเอ้ยมันคุยกับใครหรือเปล่าว่านู่นนี่ต่างๆคุณจะกระวนกระวายใจและไม่มีความสุขเลยครับจำไว้นะครับถ้าคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาหน้าที่ของคุณไม่ใช่หน้าที่สงสัยว่าเมื่อไหร่มันจะอ่านแชททำไมมันถึงทำอย่างนั้นทำไมมันถึงทำอย่างนี้หน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดีให้มันเสียดายฉันที่สุดหน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดี ที่ทำให้มันเสียใจที่ทิ้งฉันไป หน้าที่ของคุณคุณต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดีที่ทำให้ในใจของมันเป็นตราบาปที่ทิ้งคนที่ดีเลอค่าที่สุดอย่างฉันไปคุณมีหน้าที่คิดในแง่มุมที่คุณควบคุมได้คุณไม่มีหน้าที่คิดในแง่มุมที่คุณควบคุมไม่ได้ครับสาเหตุที่คุณยังคงคิดอยู่อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ ตอบกลับไปแล้ว <laughs> เมื่อไหร่มันจะตอบกลับมาเนี่ยเสียใจ เพราะคุณมี mindset ในการรักตัวเองที่มันไม่มั่นคงมากพอส่วนหนึ่งอาจเกิดจากการที่คุณไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าหน้าของตัวเองเป็นสิว เป็นฝ้าเป็นกระ เป็นจุดด่างดำแก่แล้วมีลูกติดแล้วกลัวไม่มีใครเอากลัวไม่เจอใครที่ดีกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอใครที่อบอุ่นแบบนี้อีกแล้วพอคุณมีความไม่มั่นใจเยอะๆมันทำให้คุณยึดติดอยู่กับแฟนเก่า ลักษณะนี้เราเรียกว่ารักหลงทิศครับ คุณต้องรออยู่แบบนี้รอให้เขาทักกลับมาเสียใจเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ถ้าคุณวางใจไม่เป็นจำไว้ครับอะไรก็ตามแต่ที่คุณยึดติดอยากได้อยากได้อยากได้อยากให้กลับอยากให้มามันจะไม่มา เพราะอะไรครับกฎของความสัมพันธ์ใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้วันนี้ถ้าคุณแคร์มากกว่าคุณจำไว้ครับว่าคุณเป็นคนแพ้ครับและถ้าคุณมี mindset ที่มันไม่ใช่มี mindset ที่คาดหวังรอคอยนอกจากเขาไม่กลับแล้วคุณยังต้องเสียใจ แบบนี้ซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆนั่นเป็นเพราะคุณไม่มี mindset ในการที่มีทัศนคติที่ดีต่อการมีความรักที่ถูกต้อง ความรักคือการที่เราเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุขคุณรักตัวเองแบบมีความสุข คนคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตฉันถือว่าเป็นกำไรชีวิตจะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณไม่ได้ถือว่าเป็นการขาดทุนแต่ถ้า mindset ของคุณคุณคิดว่าเขาคือความสุข 100% การที่เขาเดินออกไปมันทำให้ฉันเสียใจ นั่นแหละคือ mindset ที่ไม่อยากจะใช้คำนี้แต่ว่ามันเป็นการฆ่าหัวใจของคุณเองคุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องถ้าคุณวางใจผิดคุณก็จะรออยู่แบบนี้ครับคุณจะร้อนรนคุณจะเจ็บปวดใจคุณจะคาดหวังให้เขากลับมาคุณจะไม่มีความสุขใดๆเลยครับครูคมมี10วิธีคิดในการมีความรักซึ่งเป็น mindset ที่ถูกต้องและดีที่สุดในโลกใบนี้ใครอยากได้ mindset ที่ถูกต้องให้พิมพ์รหัสว่าตื่นรักครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย